กาชาดไทยร่วมกับเดอะมอลล์กรุ๊ปผนึกกำลังรวบรวมโลหิต เพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศลแม่ของแผ่นดิน จัดขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับ เจ็ด พฤศจิกายนเอาขอพระเจ็ด สิงหาคมวันพฤหัสนะครับ เจ็ด สิงหาคม สิบเอ็ด โมงเช้าถึง หก โมงเย็นที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ เดอะมอลล์บางกะปิ เพื่อจะระดมโลหิตครั้งสำคัญของสภากาชาดไทยรวมถึงอวัยวะและก็ดวงตาด้วย นอกเหนือจากกลุ่มที่ต้องการโลหิตทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ เชิญชวนรับบริจาคโลหิตกลุ่มพิเศษ หรือ อาร์ เอช Negative ซึ่งเป็นโลหิตอีกกลุ่มหนึ่งที่หายากและก็บังขาดแคลนจำเป็นเหลือเกินสำหรับผู้ป่วยจำนวนมากที่มีกรุ๊ปเลือดพิเศษที่หายาก ในกิจกรรมซึ่งสภากาชาดไทยร่วมกับเดอะมอลล์กรุ๊ปจัดขึ้นที่เดอะมอลล์บางกะปิ ยังทำเสื้อยืดตามกรุ๊ปเลือด สี่ แบบนะครับ เพื่อหารายได้ไปซื้อรถสนับสนุนช่วยหน่วยรับบริการโลหิตเคลื่อนที่ ซึ่งยังไม่พอกับการใช้งาน
ค่ะ
วันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงของกิจกรรมจะมีนักแสดงเป็นต้นว่าคุณแต้วณฐพรไปร่วมด้วยนะครับ เชิญได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีพรุ่งนี้ เจ็ด สิงหา
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ ที่ห้อง เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ เดอะมอลล์บางกะปินะคะ โครงการ M Heart สายโลหิตสายใจค่ะ
อ้าว